โหลำเพลินทำอะไร โอ้ย เป็นไรอ่ะ
พี่เพิร์นแย่ง
เอาพี่เพลินแย่งทำไมอ่ะ ไม่ได้แย่ง เอาเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
พี่เพิร์นแย่งของเล่นหนูอ่ะ
โอ้ โห เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันนะ อาบน้ำแต่งตัวสวยๆนะ บ่ตัวบ่ตัวคืออยากไปกินตำบักหุ่ง
อาบน้ำสวยๆมันก็
Very good very good very good very good
ไม่เอาได้ยังไม่อาบเลย
อุ้ย very good เอา เอา very good เนอะเราจะไปหาให้อาหารปลาเนาะอุ้ย เฮ้ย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  ใหญ่ใหญ่
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ว้าว
พี่นะ
ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ เออใหญ่ใหญ่เห็นไหม อ้าวยูทูบเรียกใหญ่ใหญ่แล้วใหญ่ใหญ่พูดใหม่ ใหญ่ใหญ่ เอาลำเพลินหันหน้ามาลำเพลินหนึ่งสองสาม
ไปมันมา เออ
<laughs> อุ้ยหนาวเนาะอากาศเย็น
เอาไปยังที่เด็ก
นี่ยังเป็นไร
เจ็บ
เอา
ไปอาบน้ำไปละ
อันนี้มันจะเจ็บ
เจ็บก็เอา
ตุ๊บ
ไปเดินเล่นดิ
ตุ๊บไป
ไปเดินเล่นเลย
ยายใหญ่ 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 ยายแพน ยายแพน ตุ๊บ ตุ๊บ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  ตุ๊บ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  ตุ๊บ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  บ๊ายบาย ไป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 เที่ยวไปเที่ยว เฮ้ยหูจักความ หูจักสิไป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 
ไม่ให้ยูทูบไป
โอ๊ยยายไรหรอกยูทูบ ยายไรหรอกยูทูบโอเคไหม เอ้ย มา อาบน้ำได้ยังมันหนาวอย่าเพิ่งอาบเลย
อาบน้ำแล้ว
อาบเมื่อไหร่อย่ามาโกหกอย่ามาขี้ตัวนะ
อย่าเย็น
เธออย่ามาขี้ตัวนะ
ขี้ตัว
เธอยังไม่อาบ อือ อุ้ยย่างไหนหรอวะยาย
อีต้าอยู่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยกัน
เต้าเอาย่างละติเออเดินได้แล้วเว้ย เอากินยังอ่ะมันกินได้ติน่ะ
ก็กินน้ำอาบน้ำไง
เอาย่างเหรอ เดินแล้วเดินแล้วเดินมาเดินมา
น้ำมันมีรองเท้าเดิน
วิ่งเลยวิ่งเลยตึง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 โอ้ย
ต่างเกาะ เที่ยวไปกวนเนาะ
ตึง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  ไปวันใหม่มันมา อุ้ย
อีอ้วนมา
เอ้าคือหนาวแท้ อ้วนเอาอะไรอ้วน เอารถบัสมาถึงแล้วเหรอ
ยังไม่ถึงจ้ะ
เอาอันโคม่ารถไผเอ้ยอีนี่ อ๋อ วันใหม่เธอจะตื่นกี่โมง ไปคาเฟ่ไหมใหม่
ลูกฉันมาถึงแล้วพ่อลูกหนูมาถึงแล้ว
อะไร เปิดดูสิ เปิดดู
เย่ไปเปิดตรงนั้น
ตรงไหน
มีอีกไหม ของหนูมันต้องสี่ห้าอย่าง
มึงสั่งอย่าง
พ่อดู
อะไร
พ่อดูนี่ หนูอยากได้แบบอยากได้มาก
เปิดมึงดู
แม่จ๋ามีที่เปิดไหม
มึงก็เอามือเปิดอีผัก
ใช่
แกะง่ายๆ
แกะง่ายๆ
นึง
จ้าคนสวย
ให้มันนั่นเฮ็ดได้ก็คือคำเว้าเจ้าของแวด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 อยู่น่ะ
แม่อย่าเบ้า
เอา
แม่ของข่อยบ่ดีเออถึงแล้ว
แต่แม่ก็เปิดบ่ได้ใช่ไหมเอ้ยคุณน่ะ
ก็แม่โตใหญ่เนาะ
อ้า
เอ้ยอิ่มผู้น้อยเอ้ย
คุณน่ะ
พูดอ่ะพลังหยักพลังสั่ง <laughs> แต่พอมันกินละอีหยังเดี๋ยวนี้
ตุ๊กตาผี
ลูกหนูมาถึงแล้ว
อะไร อู้ตุ๊กตา
พ่อน่ารักไหม อุ้ย
คือกันกับมึงเลย
อุ้ยน่ารัก อุ้ย ลูกหนูมา
สั่งมากี่บาทเนี่ย
ตอนนี้มาวิซื้อให้ค่ะพ่อ อุ้ย
อุ้ยก็จะได้อุ้มตุ๊กตาเนี่ยเนาะบัดนี้เนาะโอ้
เจอเลย ตอนแรกรู้เรื่องไปแล้วเนี่ยว่าเจ้าของสั่งพัสดุแต่ว่า
กูเมื่อยเด้
แต่ว่าอันเลื่อนไปเห็นข้าเจ้าอะไรซื้อพอดีหนูก็เลยจำได้
ลำแพนมาดูเนี่ย
ไหน
อุ้ยพ่อ
นะแกะดีๆ แกะดีๆสิ แกะออกมาดีๆ แล้วก็อุ้ม
หนูอยากได้แบบอยากได้บักคักเลย แต่ทีหนูไปเห็นพี่หญิงซื้อมาแล้ว
ตัวนี้ มีขอดขวดนุ่มฮะเฮ็ดมัน
อย่าเฮ็ด ถอดหัวแม่งเลย
เอา <laughs> คือกันแต่เอา
พ่อมันน่ารักปะ
เออ เขาคือลูกเคิงนี่เฮ้ย
อุ้ย
ซื้อเอาตังค์ซื้อ
ตอนแรกให้มันซื้อว่าพัตเตอร์
บันนี้เด็
บัดนี้ให้มันซื้ออีจีจีคือตุ๊กตาเน่าหนูนะ
เซอร์ไพรส์สุดๆ เอา
น่ารัก
มันคือการแข่งแก้มกับพ่อแก้มเนี่ย โอ้ยแก้มกับพ่อแก้ม
กูละเมื่อยกูละ
อุ๊ย มันตัวใหญ่กว่าของพี่หญิงมากมากมากเลยนะ
ตัวเถิกว่าตัวเถิกมา
ลำแพนเอาไหม
<laughs> ทำไม เอาน้องหายไปเลย
เอาหันหน้ามา
คือกันคักเลยว่ะ
มีน้องแล้ว
หนูเลือกหนูเลือก
ชื่ออะไรเดี๋ยวให้ FC ซอยตั้ง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว FC เม้มมานะครับ จะให้ชื่ออะไร ระหว่าง บักบุญมี
อุ้ย ซื่อแม่
ชื่ออันบุญมีก็ได้
มันคือตัวหนาแม่ พ่อหนาแม่ มันแก้มมันกันอะไร
แม่ก็ได้
เยื่อนดี
เมื่อน้องใหม่มาถึง
น่ารัก
ทรงผมมันเฮ็ดดีๆเนาะ
มัน
เอาคือเฮ็ดคือคนเนาะแม่ สีผิวสีหยังกันคือ
มีอดเส้นเลือด
เออ หน้า
ตัวตรงนี้มันเป็นผ้า
โอ้ยหนาวเว้ย เบนซ์มาเหรอ
มันก็ไม่หอมจัง
มาอย่ามานั่งได้ไหม
<laughs> บ่ หนูเว้นให้พ่อนั่ง อุ้ย น่ารัก
เอาไปให้แม่บูดหน่อย ก็ขึ้นไปตั้ง ก็ขึ้นไปตั้งไว้จักสามโตเนาะ
ได้เฮ็ดหยัง เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวคืนนี้สิเอามาตั้งไว้
มาตั้งเหรอลูก คือจะเป็นอันเจ้าภาพเลยเหรอ
สวดอภิธรรมเหรอ
ซอกเล่นบ่
ของไฟไงคือหลาย
อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ
ดารินี